สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เพื่อนเขาเอาคอซองสดมาให้รัฐนะคะทำเรียบร้อยมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ให้มาถุงเบ้อเร่อเลยนะคะเป็นคอซองนะคะ เป็นครัวซอง เพื่อนรุ่นพี่นะคะพี่หญิงของเรานะคะพี่สาวใจดีของรัฐนะคะ สามีแกทำงานเกี่ยวกับทำขนมนะคะเป็นคนปรุงสูตรขนมนะคะ ดูสิคะทำมาให้ถุงเบ้อเร่อเลย นะคะ เรียบร้อยมาเลยนะคะแช่แข็งนะ และเวลาเราจะทานนะคะเราก็ออกมานึ่งนะคะ นึ่งให้เขาพองขึ้นมาแล้วเราก็ไปอบนะคะ คอซองนะคะคอซองสดนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวรัฐจะแพ็คใส่ถุงถุงละ4ชิ้นนะคะ เวลาเราจะเอามาทานนะคะเราก็เอามานึ่งให้เขาพองตัวขึ้นก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาอบนะคะ20นาทีด้วยไฟประมาณ200องศานะคะโอเคค่ะเดี๋ยวรัดแพ็คใส่ถุงเลยแล้วกันนะคะ โอเคนะคะแล้วก็จะมาใส่ถุงละ4ชิ้นนะคะครัวซองของรัฐนะคะ นี่ค่ะ ถุงเบ้อเร่อเลยนะคะให้มาถุงเบ้อเร่อเลย จะใส่4ชิ้นต่อถุงนะ นี่ค่ะจะใส่ประมาณนี้ นะคะแล้วก็จะเก็บใส่ถุงแพ็คไว้อย่างนี้นะ20ชิ้น20ชิ้น4 5 20ได้ประมาณ5ถุงนะ ดูสิคะชิ้นสวยงามมากเลย ดูค่ะ สวยเนาะ คอซองนะคะ คอซองสด ใส่ถุงละ4ชิ้น นี่นะคะ4ชิ้นนะคะ ถุงละ4ชิ้น คอซองสด ครัวซองครัวซองนะคะ Meine Freundin sie schon Croissant zu mir geschenkt.
Oh, ganz schöne Croissants, Schatz.
Ja.
Ja, die sind gut, aber die müssen jetzt backen.
Ja, jetzt muss anfrieren.
Ja.
Wenn ich möchte braten, dann mach. Und dann anfrieren.
Boah.
Schön, ne?
Mhm. Die werden ja so groß.
Ja, ja, sie hat gesagt auch so.
Boah. Ja, ja. Ich weiß, Schatz.
Schön.
Und ganz viel Kalorien.
Schön Kalorien.
Die Bombe.
Aber lecker, ne?
Doch, die sind gut.
นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ นะคะแล้วก็ได้ครัวซองนะคะใส่ถุงเรียบร้อยดูสิคะ นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปเข้าไว้ในตู้แช่แข็งนะคะ แล้วเวลาเราจะทานนะคะ โอเคนะคะนะคะอย่างละสี่ชิ้นนะคะ นะคะได้เยอะเลยนะคะแล้วเวลาเราจะอบนะคะเราก็ออกมานึ่งให้เขาพองตัวก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาอบ20นาทีนะคะด้วยไฟแรงประมาณ200หรือ180นะคะ เนี่ย พี่สาวใจดีนะคะเอาครัวซองมาส่งให้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ขอบคุณสามีพี่หญิงด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ลาไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าอันเปลี่ยนไว้นะคะแช่แข็งไว้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้รัฐจะเอามาอบนะคะ นะคะครัวซองนะคะก่อนอบเราก็นึ่งให้เขาพองก่อนนะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็ อบแล้วเราก็ทาไข่ข้างบนนะคะเขาจะได้เป็นเงาๆนะโอเคค่ะเดี๋ยวรัดเข้าเก็บอันเฟียนก่อนนะคะ เขาแช่แข็งไว้ก่อนค่ะโอเคค่ะ